โอ้ท่านเอาจริงมากนะเนี่ย
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติชดชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเหนือใจเสืออย่างเธอ
ไปใจเย็น
ใครเตือนไม่ฟังเลยอย่าเพลอมีใจให้
ใจเย็นใจเย็น
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติชดชนเชื่อใจมากี่คน
ใจเย็นใจเย็นท่านใจเย็นท่าน
เคยนับบ้างไหม
ใจเย็นใจเย็น โอ้โหนี่ เขาเสกครับผมเบิร์ดนะฮะเสกกับเบิร์ด อ่ะ ต่อยังไม่จบยังไม่จบ
มาพูดก็ไม่เชื่อ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อไม่เชื่อมาพูดก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ I don't believe you.
บอเสือบอเสือ ต่อไปครับฮักสาว
สุดยอดเลย
ฮักสาวอะไรไม่รู้เนี่ย
คนนี้จี้หลายชื่อจี้หลาย ไปอยู่ไต้หวัน4 ปี ไปได้เมียคนจีนเป็นหมวยด้วย ได้ลูกที่นั่นเลย เป็นไงมีความรู้สึกไงไปอยู่
ฮักสาวอิเล็กโทนครับของใครเอ่ย
อะไรนะครับ
ฮะ
ผมเอง
ฮักสาวอิเล็กโทนฮะ